หล่อเข้มไม่รอใครวันนี้เอาของดีมาฝากครับ Navara NP 300 ปี 2016 นะครับลูกค้ารอแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเนาะกับโปรโมชั่นพิเศษกับรถสวยๆอย่างนี้
G Auto.
เริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ ลูกค้ากับโฉมหน้านะครับ จัดเต็มอย่างนี้เลยนะครับหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 2.5e นะครับตัวลูกค้าปี 2016 เนาะจัดเต็มมากระจังหน้ามาพร้อมกับชุดไฟแต่งเรียบร้อยเลยโลโก้ Nissan ชัดเจนเป็นก็เรียกว่าเป็นจุดขายของเขาเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลูกค้ามาดูตรงนี้เลยหล่อๆอย่างนี้เลย นี่เลยเราจัดให้แล้วซุ้มล้อหล่อๆอย่างนี้เลย พร้อมกับยางตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับลูกค้าสภาพใหม่เลยเนาะมาพร้อมกับนี่เลยตัวขอบยางขอบ 20 นิ้วแล้วนะครับ ลูกค้าตัวนี้หล่อมากเลยนะครับ จัดเต็มให้เลย ตัวนี้นะครับฝาครอบโครเมียมตรงไฟเลี้ยวด้านข้าง จัดให้เรียบร้อย ฝาครอบตรงกระจกมองข้างมาพร้อมกับตัวนี้เลย ไฟเลี้ยวจัดให้เรียบร้อยบันไดข้างหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับมือจับโครเมียมนะครับคิ้วกระจกตรงนี้นะครับจัดให้แล้วนะครับเป็นรุ่นของเขาเลยนะครับ ลูกค้านาวาร่าชัดเจนเนาะแล้วก็ตัวนี้เลยเราติดฟิล์มให้ใหม่ให้เรียบร้อยนะครับหล่อเข้มแล้วนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับหล่อๆอย่างนี้เลยเรามาดูรอบคันกันยางใหม่นะครับซุ้มล้อเราจัดให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ที่สำคัญนะครับ ลูกค้ามาดูด้านท้ายเนาะจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับของนาวาร่าเนาะเป็นกระบะที่บอกเลยว่าครองเจ้าตลาดครองเจ้าตลาดตรงไหนเพราะว่าตัวนี้นะครับช่วงล่างหนึบติดถนนนะครับเหมาะสำหรับไปทำมาหากินนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ลูกค้ารุ่นนี้นะครับเราแถมกล้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้านะครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยเนาะ มาดูเลยนี่ยางอะไหล่เดี๋ยวผมพาดูเลยนี่ลูกค้ายางอะไหล่ใหม่กิ๊กนะครับช่วงล่างหนึบนะครับเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้ารับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนเนาะไปดูเพิ่มเติมมาดูกันรอบคันเลยแหละครับตัวนี้จัดให้เรียบร้อยนะครับกระบะนะครับพร้อมแม็กไลเนอร์เนาะลูกค้าตัวนี้นะครับแม็กไลเนอร์นะครับตัวกระบะนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยนะครับพร้อมใช้งานนะครับตรงนี้เดิมๆนะครับ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวตะขอเนาะเวลาขนของไฟเบรกดวงที่ 3 จัดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ายังอยู่ในสภาพที่สวยหล่อแค่ไหนไปดูด้านในกันครับ เรามาดูด้านในกันครับลูกค้าบอกเลยว่าสวยงามมากเบาะเนี่ยหุ้มเบาะเป็นโทนสีเบจนะเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าทั้งตัวด้านหน้าเนาะแล้วก็ตัวห้องโดยสารตัวนี้ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าเป็น Open Cab นะขึ้นลงสะดวกสบายนะครับจอนะครับเป็นจอที่ติดมาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ option ครบระบบFM AM นะครับ media CD นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมกับบลูทูธได้นะครับ ลูกค้าเกียร์นะครับเป็นตัวเกียร์นะครับ6 speed เนาะนี่สวยงามมากเลยนะครับ มือจับกระชับมือเนาะตัวนี้พวงมาลัยนะครับเป็นทรงสปอร์ตนะมาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยน่าจะกว้างนะครับ ลูกค้าตัวนี้มาประมาณ 200,000 กว่านะครับ ตัวนี้ปี 15 ผมก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับตามอายุการใช้งานเนาะตัวนี้นะครับเบาะนะครับจะกระชับกับตัวร่างกายนะครับ ลูกค้าแล้วที่สำคัญนะครับกระจกไฟฟ้ารอบคันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ปรับกระจกข้างก็เป็นไฟฟ้าเนาะไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ ระบบเบรกนะครับตัวนี้เป็น ABS เนาะลูกค้าเนาะรับรองความปลอดภัยนะครับ ตัว นะครับที่ชาร์จนะครับหัวตัวนี้เรามีให้ 3 จุดเลยนะลูกค้านะ1จุด2จุดแล้วก็เราแอบซ่อนไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะครับในที่เก็บของนะรับรองว่านะครับไม่ต้องแย่งกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะครับขุมพลังนะครับขุมพลังตัวนี้ผมก็บอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สะอาดสะอ้านนะผิวพรรณรถคันนี้ผมบอกเลยว่าสะอาดสะอ้านนะครับสวยงามมากเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับ เรามาดูตัวขุมพลังกันนะครับเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยฝากระโปรงเนาะตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับลูกค้ากันความร้อนนะครับติดแน่นนะครับน็อตเดิมนะครับตัวนี้น็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับยังอยู่ในสภาพที่แบบว่าสวยงามนะครับสมบูรณ์มากเลยนะครับดูด้านข้างนะครับเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คโรงงานน็อตเดิมโรงงานนะครับคานหน้าเดิมนะครับลูกค้าเครื่องเดิมนะครับสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนรับประกันได้นะครับตัวนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานกับขุมพลังนะครับ 2.5 เนาะตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 E VGS DDTI นะครับเทอร์โบเรียบร้อยนะครับลูกค้าขุมพลังจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางโค้งทางขึ้นเนินลงเขานะครับลูกค้าไม่มีปัญหากวนใจแน่นอนว่าจังหวะที่จะแซงนะครับแซงไม่ได้จังหวะที่จะขึ้นเขาสะดุดต้องค่อยๆตัวนี้ให้ขุมพลังที่จัดเต็มนะครับแล้วที่สำคัญนะครับช่วงล่างหนึบนะครับตัวนี้ช่วงล่างหนึบเนาะประหยัดน้ำมันนะครับโปรโมชั่นพิเศษแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะแล้วกันนะครับลูกค้าตัวนี้เนาะหน้าร้านตั้งอยู่ที่ 279,000 บาทแต่วันนี้นะครับคลิปนี้ผมให้พิเศษไปเลยเหลืออยู่ที่นะครับส่วนลดรับไปเต็มๆเลย 20,000 บาทเหลืออยู่ที่ 259,000 บาทนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับลูกค้าเดือนนี้นะครับซื้อรถคันนี้ 1 คันผมแถมอีก 1 คันตัวนี้เลย 1 คันที่ว่านะครับล่มนะครับครบรอบ 30 ปีนะครับมูลค่า 1,290 บาทนะครับลูกค้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับซื้อ 1 คันแถม 1 คันผมจัดให้เลยนะครับมูลค่า 1,290 บาทอย่าลืมนะครับลูกค้ารีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้เนาะแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอฝากเบอร์โทรของผมไว้ด้วยนะครับพี่เต้ครับ 0910362636 นะครับรับรองลูกค้าได้ไปของดีแน่นอนรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะไปครับ
Premiumbeat.com.
G Auto.